สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว NP Bike ทุกคนนะครับผมวันนี้ ได้มีโอกาสลั่นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไป บ้านไผ่นะครับผมไปรีสอร์ทของ พี่คนหนึ่งในกลุ่มนะครับผมเพิ่งจะเปิดใหม่ๆนะครับผมเราจะไปฉลองกันที่นั่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันกับ อีก19ลำนะครับผมอยู่ที่พอยต์ขอนแก่นนะครับผม ไป เดินทางกันเลย เดี๋ยวรอลูกพี่อยู่ลูกพี่บอกรอแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค พร้อมแล้ว เดินทางกันครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็มีหลายอย่างนะครับที่ผมจะต้องไปถ่ายนะครับผมที่สำคัญคือเราจะไปเจอกับ ฮาเล่ทั้ง 19 ลำนะครับผมวันนี้จุด checkpoint ที่ point Harley Davidson ขอนแก่นนะครับผมนะพี่ชายแซงมาแล้วครับ ง่ายล่ะง่ายล่ะโอ้โห อย่างแรงครับ
Dogs of war. I can't stop the dogs of war.
เป็นธรรมชาติที่น่าหลงไหลนะครับผมเพราะว่าวันนี้ อุณหภูมิก็คงจะร้อนตับแตกแล้วครับผม นะครับผมบาส บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ดูสองข้างทางนะครับโอ้โห ตรงไร่ตรงนานะครับผมตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวนะครับผม ชาวไร่ชาวนาก็จะ ไถไร่ไถนาแถวนี้ไว้นะครับเพื่อรอน้ำฝนที่จะตกลงมา ให้เต็มท้องทุ่งนานะครับผม จะประมาณนี้ครับผม เจอด่านนะครับผมเนี่ย ฮาเล่นะครับ
Oh, I see that lantern trim low burning in our home. And though I feel like crying, I swear
เรามาถึงทางหลวงแล้วนะครับผม
I'll cry no
เส้น กาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับผม บรรยากาศสองข้างทางก็อย่างนี้เลยครับผม ได้ออกจากบ้านก็จะร่าเริงร่าเริงหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปจอดรับพี่ชายอีกหนึ่งคนนะครับพี่เอแคร์ครับผมมาจากสารคามนะครับ ไปจอดรับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับผม ลองจอดแถวนี้แน่นอน นี่ นะครับนะครับผม นำกลุ่ม
ไอ้ที่ได้แวะปั๊มขวามือนะ ไอ้ที่แวะปั๊มปตทก้อนหอดแก้เยี่ยนอยู่ขวามือ เขาถ่ายอยู่นั่น
ให้หมู่ผมไปถ่ายใส่
เขาถ่ายอยู่ปั๊มปตทขวามือก่อนเขาจะยื่นจะได้ยูเทิร์น
ได้ยูเทิร์นกลับขึ้นมาบ่ ให้ยูเทิร์นนั่นบ่ ไปกันเบิดเลยบ่ โอเค โอเคเดินทางกันเลย นี่กลุ่มย่อยครับผม เราต้องไปรวมตัวกันอีกหนึ่งกลุ่ม ครับผมโอเค หมาป่าเข้าฝูงเริ่มออกล่าได้โอ้โห จวดบ่พี่น้องจวดบ่ ไปเรื่อยๆครับผมตามสไตล์ชาวสองล้อ อะไรวะข้างหน้าสีส้มอะไรไม่รู้ นี่มันอะไรอ๋อเขาทำทาง เฮ้ยโอ้โห กลัวยางมาต่อยยางมาต่อยยางมาต่อยโย่โย่เฮียอะไรของกูเนี่ย ไปเรื่อยแล้วกันนะครับผมชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยแล้วกันครับผมเดี๋ยวเราจะไปร่วมกลุ่มตอนที่พอยฮาร์เลย์สันออฟขอนแก่นนะครับผมเราจะดูว่ามีรถลำไหนสวยๆหล่อๆ บ้างนะครับผมดุดุทั้งนั้นนะครับผมบอกเลยครับ19ลำนี้เราจะไปรวมตัวกันที่พอยฮาร์เลย์สันออฟขอนแก่นครับผม ไปกันเลย ทุกคนเราก็จะถึง point แล้วกันนะครับผม เราก็จะถึง point แล้วนะครับ ตอนนี้จะไปรวมตัวกันโอ้โห มีรถคิงคลาสสิกครับ บาวี่นะครับผม มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ถึง point แล้วครับพี่น้อง นั่น เป็นไงครับ ไม่มีแต่คันรอๆบ้านพี่น้องเลย ปื๊ดว่ะ สุดยอดเลย นี่มาจอดใกล้ของแท้เลย เรารุ่นเล็กครับเราถอยจอดไม่ยากครับ ถึงพอยแล้วพี่น้อง ร้อนสุดๆนี่ เป็นไดเป็นไดเป็นได มีแต่ขั้นคักๆพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ ฟาด โธ่ สุดๆเลยเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายนะครับ โอเค กำลังจะไปกันนะครับผม จุดหมายบ้านไผ่แต่จะอ้อมไปทางสารคาม แต่ละลำ ร้าย แดดร้อนมากครับพี่น้อง39องศา จะ40ก็ว่าได้นะครับ น่าจะพร้อมกันทุกคนแล้วนะครับ ไป โอ้ร้อน ใส่เสื้อมาผิดตัว รถเขาเจ้ามีเพลงฟังกันหมดนะครับผม ไม่เป็นไรเราร้องเองก็ได้ <laughs>
And how many times have I prayed that I won't get lost along the way?
ไปสิ่งกันไปสิ่งกัน ฮ้อน สุดเลย อันนี้โคตรร้อนเลย เลี้ยวครับเลี้ยว นครราชสีมา ไปกันดีกว่า อ๋อร้อนมากมาก ก็ถือว่าไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับผม สุดๆเลยครับประมาณ50 กิโลแป๊บเดียวครับ ก็ยังทำไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ รถใหญ่ก็จะเลี้ยวยากงี้เลยครับผม ว้าวยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับผมแต่บรรยากาศโน่น่าได้ ตรงเลยพี่ตรงเลย โอเค ยาวมายาวมาโอเค โอเคพี่ หาที่หลับที่จอดก็เรียบร้อยนะครับผม มาถึงแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวให้เราพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ครับเรามาถึงแล้วนะครับผม รีสอร์ท ที่บ้านนะครับวันนี้จะเป็นโซนร้านกาแฟนะครับผม สวยๆนะครับแต่ยังทำไม่เสร็จนะครับผม กำลังจะสร้างนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบซุ้มแบบนี้นะครับ ซุ้มให้นั่งนะครับผมนี่ปลา โอ้ เพิ่งเลี้ยงมาครับนี่ โอ้ ตอนนี้ก็ต้องเลี้ยงไว้นะครับ นี่มีที่ให้นั่ง นี่ยังไม่เสร็จดีนะครับผม โอ้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าบ้านต้นไม้ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีสวนมะม่วง อ๋อยังไม่เสร็จครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนมะม่วงนะครับผม โอ้ บ้านต้นไม้นะครับ สุดยอด ไอเดียดีจัง นี่มาถึงแล้ว จอดตรงนี้กันเลย นะครับบรรยากาศโดยรอบ
เส้นบรบือบ้านไผ่
กับข้าวเราเสร็จแล้วนะครับเมนูแรกนะครับผม
ได้ไหม ขากลับบ้านไผ่หรือบรบือเข้านู่นเส้นใหญ่เลยไหม
เส้นใหญ่เลย
ต้มยำป่า
ทางมันจะดีกว่า
วิ่งสะดวกเลยแบบไม่มีติดเลยล่ะรถโล่งเลย
เดี๋ยวรายงานตัวก่อนพี่บี
พริกเน้นๆครับ
รายงานตัวก่อน
เมนูต่อมาครับผม ลาบหมู
มือนี่เด้ ทรายนะมึงทราย
ลาบหมูครับลาบหมู
ครับ ข้าวครับข้าว
ตอนนี้ทุกคนกำลังใส่กันเลยครับ <laughs> อย่างแรง
แกมาตอนนั้นทำไม
อันนี้น้ำเก๊กฮวยนะครับเดี๋ยว ก่อนกลับเราก็จะแบบ
ไม่ที่ผมทำเห็นว่า
ดื่มน้ำเก๊กฮวยให้มันกระชุ่มกระชวยใจก่อนนะครับถึงจะขับรถได้นะครับผม
มาต่อจะได้ไปขี่ไปด้วยกัน
บรรยากาศการกินก็จะประมาณนี้นะครับ
ไก่ย่างวันเขาสวนกวางพวกเราครับ
ยังไม่ได้ชิมเลยขอชิมก่อนครับ
ไหนพี่
เขาสวนกวางครับไก่ย่างเขาสวนกวาง
ร้านพวกเราด้วย
ร้านพวกเราครับ FT ครับ ได้ครับ
รสชาติได้นะครับ
ใครเคี้ยว ไม่มีฮอนใครเคี้ยวให้ไม่มีไม่ต้องเคี้ยวก่อนนะคนอื่นเคี้ยว ต้องเป็นฮอนเนี่ยฮอน
<laughs> เมาน้ำลำไยใช่ไหมพี่เมาน้ำลำไย
ผมเต้นคนเดียวไม่ได้ต้องหาน้องมาเต้นด้วยผมเต้นด้วย
โอเคครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับอ้าวเบสฝากหน่อยฝากอะไรร้านอะไรนะร้านอะไรนะ ตะวันรอน คาเฟ่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับผมใครที่อยู่อำเภอ อะไรนะอำเภอบ้านไผ่นะครับผม
ได้นะครับพี่
ฝากร้านคาเฟ่เล็กๆไว้ในดวงใจด้วยนะครับผม โอเค
น้ำสีเปลี่ยนเลยพี่
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับบรรยากาศในการดื่มกินแล้วก็ขี่รถเล่นท่องธรรมชาติเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมในช่อง NPbikeChannel นะครับผมฝากช่องเล็กไว้ในดวงใจด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Oh, I see that lantern trim low burning in our.